สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ ก็สวัสดีปีใหม่นะคะ เป็นยังไงกันบ้าง วันนี้อาจารย์จะมาทำคลิปนะคะ ให้กับชาวราศีธนูค่ะ ชาวราศีธนูก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมนะคะ ถึง สิบสี่ มกราคมนะคะ ตรงนี้ก็ Happy Birthday ให้กับชาวราศีธนูด้วยนะคะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าความรักคนโสดชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวมาเช็คพลังงานความโสดนะ พลังงานชีวิตในช่วงนี้ของชาวธนูเป็นยังไงกันบ้างนะคะ Release Autumnal Equinox นะคะ เป็นช่วงที่เหมือนกับชาวราศีธนูเนี่ยเริ่ม เริ่มปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ความเครียดอะไรที่มันอึมครึมในชีวิตนะคะ เหมือนกับเริ่มมีข่าวดีเข้ามา เริ่มมีความก้าวหน้าในการปรับเปลี่ยนสิ่งต่างๆนะคะ ชีวิตเริ่มมีสีสันสดใสหลังจากที่มัน มันท้อแท้มันเจอกับอะไรที่มันอึมครึมมานานนะคะ เป็นช่วงที่แบบเจออุปสรรคมาเยอะนะ แต่ว่าในช่วงนี้มันจะค่อยๆผ่อนคลายลงแล้วนะคะ รีลีส คุณจะรู้สึกว่ามันหายใจหายคอได้สะดวกขึ้นนะ ชาวธนู หรือบางคนมีเรื่องดีๆปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีเนี่ย อย่างเห็นได้ชัดไปแล้วก็ได้นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับต้นทุนบุญกุศลของแต่ละท่านนะ อ่ะ มาดูอีกหนึ่งพลังนะคะ New Beginning อ๋อ คุณกำลังจะทำอะไรใหม่ๆจริงๆนะคะ อาชีพใหม่นะคะ ไปเรียนในที่ใหม่นะคะ ไปทำอะไรใหม่ๆ New Beginning เป็นการเริ่มต้นที่ดีด้วยนะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ถูกต้อง มัน มันจะเข้าทางแล้วมันเหมาะกับตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะ <laughs> นะคะ ตรงเนี้ย อืม อ่ะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ Emergence นะคะ อะไรที่คุณพยายามตั้งเป้าหมายตั้งความหวังไว้กับมันน่ะ มันกำลังค่อยๆเริ่มปรากฏขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะคะ เออ ไพ่ตรงเนี้ย ทั้งสามใบนะ อาจารย์รู้สึกว่าชีวิตของชาวธนูนะคะ กำลังมีการปรับเปลี่ยนน่ะนะคะ ความทุกข์อะไรมันเบาบางลงไป คุณได้เริ่มทำสิ่งใหม่ๆ และสิ่งนั้นเนี่ยกำลังเป็นรูปเป็นร่างนะ หรือบางคนเริ่มก่อ ก่อธุรกิจใหม่ของตนเองนะคะ กำลังเป็นรูปเป็นร่าง กำลังมียอดขายเข้ามานะ มันเป็นไปในทางที่ก้าวหน้า เป็นไปในทางที่เติบโตในทางที่สวยงามนะคะ หรือบางคนเปลี่ยนอาชีพก็ได้ เปลี่ยนแนวไปเลยนะคะ แล้วปรากฏว่าจากที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้นะ มันกำลังเริ่มมาเป็นลู่ทางที่เป็นไปได้ แล้วเป็นไปได้ดีด้วย อาจารย์ดีใจด้วยนะคะ ชาวธนูนะ <laughs> อ่ะ มาดูพลังงานคนโสดดีงามนะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องราวความรักของชาวโสด ราศีธนูกันบ้างดีกว่านะ อืม ตรงนี้อาจารย์ลองปรับเปลี่ยนนะคะ มีดูพลังงานให้กับคนโสดด้วยนะคะ ดีไม่ดียังไงตรงไม่ตรงยังไงก็ช่วย feedback กลับมาด้วยนะคะ ยินดีรับฟังทุกๆความคิดเห็นเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อ่ะ มาลุ้นกันนะคะ จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มีห้าถ้วยนะคะ The Fool หกเหรียญค่ะ The Sun โอ้โห หกดาบค่ะ เจ็ดไม้เท้า สองถ้วยค่ะ ความรักมาแล้ว <laughs> จริง The Sun เนี่ยดีมากเลยนะคะ สิบถ้วย อื้อหือ ดีงามค่ะ สองไม้เท้านะคะ แฮงแมนนะคะ สิ่งที่ชาวธนูเจอมานะ เพิ่งจะผ่านมาหยกๆนะ อาจจะเป็นความผิดหวังเสียใจนะคะ หรือบางคนเพิ่งจะโสด เพิ่งจะเดินออกมาจาก จากความรักครั้งเก่าก็ได้ที่มันทำร้ายกันนะคะ เพราะว่ามีทั้ง The Fool แล้วก็มีทั้งพลังงานของ New Beginning นะคะ ตรงนี้เป็นได้ทั้งความรักแล้วก็เรื่องการงานเรื่องการเปลี่ยนแปลงชีวิต อืม การที่คุณเดินออกมาเนี่ย คุณรู้สึกว่ามันแบบเป็นความรักที่ทุกข์นะ เป็นความรักที่เหมือนอยู่ด้วยแล้วมันไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นน่ะนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าการเดินออกมาเนี่ยจะดีกว่าอยู่ในที่แห่งนั้น อยู่ณตรงนั้นในสถานการณ์แบบนั้น ในสถานการณ์ที่คุณทำอะไรไม่ได้นอกจาก ยอมรับกับความโศกเศร้าเสียใจความกดดันต่างๆนะคะ อืม อันนี้บางคนอาจจะ เอ่อ ออกมาจากชีวิตการแต่งงานเลยก็ได้นะคะ ไม่ใช่แค่เป็นแฟนคบกันเฉยๆนะคะ ออกมาแล้วเป็นยังไง ออกมาแล้วเป็น The Fool นะคะ คุณมีอิสระมากๆ คุณแฮปปี้อ่ะ คุณได้เริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆ คุณได้ทำในสิ่งที่คุณใฝ่ฝันมานาน ออกมาตามหาความฝันของตัวคุณเองนะคะ ความเชื่อมั่นความมั่นใจในตนเองของคุณมันกลับมานะ อะไรที่คุณถูกลดทอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์หรืออะไรตรงนี้นะคะ มันจบไปอ่ะนะคะ คุณกำลังเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะ ในมือมีดอกกุหลาบมีอะไรด้วยนะคะ คุณพร้อม คุณกล้าที่จะเผชิญนะคะ ความเชื่อมั่นในตนเองของคุณกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคุณไม่หวั่นนะว่าจะเจอกับอุปสรรคอะไรที่มันจะเข้ามาก็ตามนะ คุณกล้าลุยนะ แล้วคุณรู้สึกว่าการที่มันไปจมอยู่กับสิ่งเดิมๆที่คุณรู้สึกว่ามันคือความมั่นคง มันคือความปลอดภัย มันคือการที่เราแบบได้อยู่ในที่ที่ดีถึงแม้ว่าจะมีเรื่องทำให้โศกเศร้าเสียใจหรืออะไรตรงนั้นเนี่ย คุณเปลี่ยนความคิดใหม่หมดเลยนะคะ คุณจะไม่ตกอยู่ในภายใต้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความเชื่ออะไรบางอย่างที่ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมันต้องแบบไม่มีความสุขหรือไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอีกแล้วนะคะ คุณเปลี่ยนความคิดใหม่หมดเลยนะคะ ชาวราศีธนู อืม นะ เพราะนั้นตรงเนี้ยคำว่า Dragonfly Emergence ตัวเนี้ยน่าจะเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงที่มาจากภายในใจภายในตัวตนของชาวราศีธนูด้วยนะคะ ความเข้มแข็งมันขึ้นมาตั้งแต่ในใจของคุณเลยนะคะ พลังคุณมาเต็มมากนะคะ ในปี หกสี่ นี้นะ อืม ตอนแรกคุณเสียใจนะ แต่เมื่อคุณมองกลับไปคุณออกมามีชีวิตของตัวคุณเองแล้วคุณรู้สึกว่าคุณให้อภัยกับ เอ่อ คนคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นที่ทำงานเก่า เป็นแฟนเก่าหรืออะไรก็ได้ที่ทำให้คุณแบบ ต้องโศกเศร้าเสียใจผิดหวังหรือถูกแย่งชิงอะไรที่ควรจะเป็นของคุณ ไปอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถูกแย่งชิงคนรักความรักดีๆ ถูกแย่งชิงผลงาน ถูกแย่งชิงโอกาสในการเติบโตหรืออะไรตรงนี้นะคะ เอ่อ ขออภัยเสียงกระดิ่งแมว <laughs> นะคะ ถ้าอาจารย์ไม่ผูกให้เขาสาม สามกระดิ่งเนี่ยเขาจะไปจับนกได้นะคะ เพราะนั้นคนในบ้านก็ต้องยอม ยอมทนกับเสียงกระดิ่งที่แสนจะดังนะ เพื่อไม่ให้เขาจับนกเขาจับตัวอะไรมา มาเล่นมาทำให้ตายได้นะคะ <laughs> ค่ะขออภัยจริงๆ อ่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ชาวธนูนะคะ จะสามารถแบบลืมอ่ะ ลืมอดีตนะ ลืมอดีตที่มันแบบทำให้คุณเคยทุกข์ทรมานมานานนะ คุณให้อภัยเพราะตอนนี้คุณกำลังจะมีชีวิตที่ดีกว่านะคะ คุณจบกับสิ่งหนึ่งเดิม จบในแง่ของความรู้สึกอะไรที่เครียดแค้นที่มันไม่ดีในใจนะ คุณให้อภัยได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าความสำเร็จเนี่ยมันรอคุณอยู่นะคะ คุณออกมาแล้วนะคะ เป็นหกดาบนะ แล้วคุณได้เจอกับโอกาสดีๆ คุณได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ อืม เนี่ยเป็นเจ็ดไม้เท้าคุณพยายามนะคะ พยายามมากๆ พยายามจนถึงที่สุดนะคะ แล้วในที่สุดมันก็เริ่มปรากฏผลสำเร็จขึ้นมานะคะ คุณได้รับการยอมรับมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ คุณมีออร่าในตัวด้วยนะคะ ชาวธนู <laughs> นะ คุณมีออร่าในตัวด้วยนะคะ แล้วก็จะมีคนที่แบบ เหมือนเห็นออร่าเห็นคุณค่าในตัวคุณเข้ามาในชีวิตนะคะ เป็นสองถ้วยนะ คนนี้เป็นคนที่เหมือนกับว่ามีความชอบอะไรคล้ายๆกับคุณนะคะ มีความชื่นชมในตัวคุณ แล้วก็แบบเหมือนคุยกันได้ทุกเรื่องนะคะ มีความชอบในการทำกิจกรรมอะไรที่คล้ายๆกันนะคะ อาจจะเป็นคนที่เป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ อืม หรืออาจจะเป็นธาตุไฟนะคะ เหมือนคุณก็ได้นะ นะคะ เอ่อ เมษสิงห์ธนูนะคะ ตรงนี้นะ โอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ สองไม้เท้า คุณรออยู่นะคะ รอโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ และอีกในหนึ่งคือคุณรอให้ความสำเร็จตรงเนี้ย เป็นพลังงานของ The Sun ที่มันมาแบบเต็มที่นะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยความสำเร็จมันกำลังเริ่มมาแล้ว คุณรอคอยให้เหมือนตัวคุณน่ะได้ประสบความสำเร็จทัดเทียมกับคนที่เขาเข้ามาในชีวิตของคุณนะ อืม สมศักดิ์ศรีซึ่งกันและกัน แล้วก็รอวันที่จะพัฒนาไปถึงขั้นการแต่งงานนะคะ การมีความสัมพันธ์ที่มั่นคง เป็นพ่อแม่ลูกเป็นครอบครัวเดียวกัน นะคะ อืม นะ เพราะนั้นตรงนี้มันไม่ได้มีอุปสรรคอะไรมากมายนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะคะ ชาวธนู แต่ว่าบางเรื่อง เอ่อ ความสำเร็จที่มันจะมาแบบเต็มๆอ่ะ มันอาจจะต้องรอนะคะ หรือการพัฒนาความรักที่มันมั่นคงเนี่ย คุณอาจจะแบบเหมือนใช้เวลา หรือว่าบทเรียนจากความรักครั้งก่อนๆนะคะ ก็เลยทำให้ชาวธนูเนี่ยมีความระมัดระวังอยากจะดูคนคนหนึ่งให้อย่างถ่องแท้นะคะ ให้มั่นใจนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ผิดหวัง แล้วก็ได้แบบ คืออาจารย์รู้สึกนะ เหมือนกับเป็นความรักครั้งสุดท้ายของคุณน่ะนะคะ เป็นความรักที่จะอยู่คู่เคียงกันไปตลอดชีวิตแล้วอะนะ เหมือนคุณจริงจังมากๆนะคะ กับความรักในครั้งนี้นะคะ คนโสดชาวราศีธนู อืม <laughs> อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ดูให้นะคะ คนที่จะเข้ามานะคะ ในชีวิตของชาวธนูเขาเป็นคนอย่างไร ขอดูนิดนึงนะคะ คนที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีธนูเขาเป็นคนอย่างไรคะ ขอดูเพิ่มนะ ถ้าใบเดียวไม่พออาจารย์จะขอสามใบนะคะ เป็นเจ็ดถ้วยนะคะ ขอสามใบนะ The Star อืม สี่ดาบนะคะ คนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่มีความช่างฝันนะ แล้วเจ็ดถ้วยมากับ The Star เขาอาจจะเป็นลักษณะของคนที่ทำอาชีพแบบเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงนะ เป็นยูทูบเบอร์ หรือเป็น เป็นใครก็ได้นะ หรือว่ามีความสามารถในการแสดงการสื่อสาร ในการเป็นพิธีกร ในการโชว์ความสามารถด้านใดด้านหนึ่งของเขาอ่ะ เขาเป็นคนที่เอ่อประสบความสำเร็จมาแล้วนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าเขาเคยอกหักเกี่ยวกับเรื่องของความรักมาก่อนนะ แล้วก็สี่ดาบคือเป็นช่วงที่เขาแบบพักเยียวยาหัวใจตนเองนะ เพิ่งจะผิดหวังกับความรักมาก็ยังอยู่ในช่วงที่เยียวยาหัวใจ แล้วก็บังเอิญมาเจอกับคุณนะคะ ชาวธนู แล้วก็เหมือนปิ๊งกันคลิกกันนะ มีอะไรความชอบอะไรที่คล้ายกันคุยกันแล้วถูกคอก็เลยแบบอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันมั่นคงนะคะ ตรงนี้อืมอาจารย์ว่าเขาก็เหมาะนะ เพราะว่าชาวธนูเนี่ยเป็นคนที่ความคิดไม่อยู่นิ่งนะคะ คู่ของคุณเนี่ยควรจะมีความคิดสร้างสรรค์ความคิดนอกกรอบหรืออะไรที่ที่ตามทันคุณน่ะนะคะ แล้วมันจะได้มาช่วยกันออกแบบชีวิตของครอบครัวของคุณนะคะ ให้มีสีสันน่ะ ให้มันมีอะไรที่แบบว่ามันแตกต่างนะคะ จากครอบครัวทั่วๆไปอ่ะนะคะ อืม อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะคะ มีนกรกฎพิจิกตรงนี้นะคะหรือว่าชาวธาตุลมก็มีสิทธิ์นะคะ กุมเมถุนตุลตรงนี้นะ อืม แต่น้ำมาเยอะกว่านะ ถ้วยมาเยอะกว่านะคะ The Star ก็เป็นไพ่ของชาวธาตุน้ำเหมือนกันนะคะ ราศี รู้สึกจะราศี เอ่อ กรกฎหรือเปล่านะคะ อืม เพราะฉะนั้นอาจารย์ว่ารู้สึกว่ามันมีความเหมาะสมนะคะ กับ กับคนที่จะเข้ามาตรงนี้นะคะ กับชาวธนูเองนะ น่าจะมีโอกาสพัฒนาได้ยั่งยืนนะคะ เพราะไพ่ของสิบถ้วยก็รออยู่แล้ว เพียงแต่ว่าอาศัยระยะเวลานะ ในการที่จะทำให้ทุกอย่างตรงนี้มันค่อยๆปรากฏขึ้น มันค่อยๆแบบว่าพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆนะคะ รวมถึงความสำเร็จในชื่อเสียง ในหน้าที่การงานในอะไรของคุณนะคะ ตรงนี้ คุณเป็น The Sun คนนี้เป็น The Star นะ อาจจะเป็นคนในแวดวงเดียวกันก็ได้นะคะ ทำยูทูบเบอร์เหมือนกัน เป็นอาชีพศิลปินเหมือนกัน หรืออะไรแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าคุณมาอยู่ด้วยกันมาต่อยอดความสำเร็จซึ่งกันและกันด้วยก็ได้นะคะ อืม <laughs> น่าจะมีชีวิตอะไรที่แบบ อาจารย์รู้สึกเหมือนว่าอาจจะแบบเป็นความสำเร็จที่แบบ ที่เราคาดไม่ถึงก็ได้นะคะ อาจจะเป็นแบบจุดที่ขึ้นมาแบบ top form นะ จุดสูงสุดของชีวิตของชาวธนูก็ได้นะคะ ในการที่จะพัฒนาความรักในครั้งนี้ แล้วก็พัฒนาในเรื่องความสำเร็จชื่อเสียงเงินทองไปด้วยกันนะคะ หรือว่าในเรื่องของการเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมีความสมบูรณ์แบบ นะคะ โอ้ยดีงามจังเลยค่ะ ชาวธนูค่ะ <laughs> อาจารย์ขอเปิดเป็นไพ่ Oracle นะคะ ให้กับชาวธนูต่อเลยแล้วกันนะ ตรงนี้โอเคแล้วนะคะ อืม <laughs> ค่ะ ขอบคุณชาวธนูมากๆนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะ สองหมื่น ผู้ติดตามแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ไพ่จะบอกอะไรเรา Say yes โอ้โห ไพ่ ทำไมไพ่รู้งานอย่างนี้คะ ในอนาคตถ้าเขาขอแต่งงานกับคุณนะคะ หรือคุณถูกใจคุณขอแต่งงานกับเขานะคะ ก็จะได้รับการตอบรับที่ดีนะคะ <laughs> Say yes นะคะ อืม หรือเขาขอเป็นแฟนนะ ก็ให้โอกาสเขาเถอะนะคะ ตรงนี้นะ แล้วมันจะมีเรื่องราวดีๆที่เข้ามานะ อะไรที่คุณเคยผิดหวังเสียใจที่เป็นอดีตนะคะ มันจบไปแล้วคุณจะได้เริ่มชีวิตใหม่แล้วนะคะ ชาวธนู ดีใจด้วยจัง Tell the truth นะคะ ถ้าคุณมีอะไรที่เป็นเรื่องราวในอดีตความเจ็บปวดหรืออะไรอาจารย์แนะนำนะคะว่าไพ่ใบนี้ให้คุณพูดความจริงทุกอย่างนะคะ ไม่จำเป็นต้องปิดบัง นะ อะไรที่คุณเกิด คุณเคยถูกทำร้ายจิตใจหรืออะไรมานะ ก็เล่าสู่กันฟังนะ คนนี้น่าจะเป็นคนที่เขายินดีรับฟังเรื่องราวของคุณในทุกๆเรื่อง แล้วเขาอาจจะแบบเหมือนเห็นใจอ่ะ เหมือนสงสาร เหมือนรักคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ Clean up your mess นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะ เตรียมพร้อมรับมือกับการมีชีวิตใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่ดีเรื่องราวไม่ดีนะคะ หรือสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีหรืออะไรต่างๆนะคะ จัดบ้านหรืออะไรตรงนี้นะคะ ให้มันรับพลังดีๆที่มันจะเข้ามาในอนาคตนะคะ หรือบางคนมีแต่ซันเกิดขึ้นนะ อาจารย์รู้สึกว่าคุณอาจจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปอยู่บ้านใหม่ที่ที่สวยเป็นบ้านใหม่ที่ดีงามกับคุณก็ได้ตรงนี้นะคะ อืม เป็น <laughs> เขาเรียกว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของชาวธนูเลยนะคะ เท่าที่อาจารย์ดูจากตรงนี้นะคะ คุณได้เจออะไรใหม่ๆ เป็นความสำเร็จใหม่ๆ คนรัก ที่แบบเป็นคนใหม่ๆนะคะ อืม Worry นะคะ ไม่ต้องกังวลอะไรแล้วนะคะ ตั้งใจทำต่อไปนะ อาจารย์รู้สึกว่าโชคเนี่ยจะเข้าข้างคุณแล้วนะคะ ตรงนี้นะ อืม Service นะคะ เป็นช่วงเวลาของการที่คุณจะได้ดูแลคนอื่น ดูแลคนที่เข้ามานะ ดูแลคนที่จะแบบเหมือน เอ่อ มาเป็นแฟนคุณในอนาคตตรงนี้นะคะ ดูแลกันเอาใจกันนะคะ ทำให้ความรักหวานชื่นกันนะคะ อะไรที่ไม่ดีนะคะ ให้อภัยไปได้เลยนะคะ แต่อาจารย์ว่าคุณให้อภัยได้เพราะว่าพลังงานมันขึ้นมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะคะ อันนี้ไพ่ Oracle ก็มาย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ให้อภัยแล้วเราจะได้ไปต่อ ให้อภัยแล้วเราจะได้มีแต่ความรู้สึกดีๆในใจนะคะ เราไม่ยึดติดไม่ผูกเวรผูกกรรมต่อกันอีกนะคะ อืม สวยงามมากนะคะ สำหรับการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของชาวราศีธนูนะคะ อาจารย์ก็ขอให้คุณได้พบกับคนคนนั้นโดยเร็วนะคะ แต่มีบางคนเหมือนกับว่าน่าจะได้พบแล้ว <laughs> อาจจะเริ่มคบกันแล้วก็ได้นะคะ ค่ะ ก็ขอให้โชคดีทุกๆท่านเลยนะคะ สำหรับวันนี้ แล้วก็ขอให้โชคดีปีใหม่เลยนะคะ สุขสมหวังสำเร็จในทุกๆเรื่องที่คุณกำลังคิดจะทำอยู่นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ